โครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย มอสพืชจิ๋วแต่แจ๋ว โดยโรงเรียนบ้านสบค่อม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง วันนี้จะขอนำเสนอโครงงาน มอสพืชจิ๋วแต่แจ๋ว ผู้จัดทำโครงงาน นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สอง และชั้นอนุบาลปีที่สาม ครูที่ปรึกษาคุณครูนิชาชอบธรรมค่ะ ที่มาของโครงงาน จากการที่เด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสองและชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนบ้านสบค่อม ได้ออกไปปฏิบัติกิจกรรมกลางแจ้งนอกห้องเรียน โดยคุณครูพาเด็กไปเล่นเครื่องเล่นสนาม และมีเด็กๆกลุ่มหนึ่งวิ่งมาเรียกคุณครู เพื่อให้ไปดูต้นหญ้าต้นเล็กๆ ที่เกาะตามพื้นปูน เด็กๆทุกคนต่างรีบตามคุณครูไปดู และเกิดคำถามมากมาย หนึ่ง ต้นมอสเล็กๆ จะมีขนาดสูงและโตขึ้นอีกไหม สอง ทำไมต้นมอสเติบโตได้บนพื้นปูน สาม สามารถนำต้นมอสมาทำอาหารได้ไหม สี่ ต้นมอสมีสีอื่นไหม จากสี่คำถามดังกล่าว เด็กๆลงความเห็นว่า เด็กๆอยากรู้ว่า ทำไมต้นมอสเติบโตได้บนพื้นปูน จุดประสงค์โครงงานคำถามที่หนึ่ง ทำไมต้นมอสเติบโตได้บนพื้นปูน เพื่อศึกษาลักษณะและสภาพแวดล้อมของต้นมอส ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน จากการที่เด็กๆได้เดินสำรวจต้นมอสรอบๆโรงเรียน ได้เห็นลักษณะสภาพแวดล้อมของต้นมอส ครูจึงชวนเด็กๆสนทนาต่อเนื่องว่า
มันเป็นยังไงคะลูก
ต้นมอสที่เด็กๆเห็นในแต่ละสถานที่ภายในโรงเรียนเรามีลักษณะอย่างไร
อ๋อ อ๋อมันชื้นอยู่เลยเหรอ
ทำไมมันถึงเติบโตได้บนพื้นปูน ครูคาดคะเนคำตอบโดยให้เด็กๆร่วมกันคิดและคาดคะเนว่า
แล้วมันตายหรือยังอะลูกตรงเนี้ย
นักเรียนคิดว่าทำไมต้นมอสเติบโตได้บนพื้นปูน และนักเรียนยกมือเพื่อให้คำตอบครู โดยครูเขียนการคาดคะเนลงบนกระดาษชาร์ต ผลการคาดคะเน หนึ่ง ต้นมอสชอบความเย็น สอง ต้นมอสเป็นต้นไม้ที่ชอบดินเหมือนต้นไม้อื่น สาม พื้นปูนมันเปียกน้ำ ต้นมอสเลยชอบ สี่ ต้นมอสจะเติบโตบนพื้นปูนที่มีรูเยอะๆ ห้า พื้นปูนมีความเย็นและความชุ่มน้ำ ต้นมอสจึงเติบโตได้ หก ต้นมอสไม่ชอบความร้อน ไม่ชอบแสงแดด
ขั้นที่ สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ ครูสนทนากับเด็กๆ โดยใช้คำถาม เด็กๆ มีวิธีการใดบ้างที่ทำให้ทราบว่าต้นมอสเติบโตบนพื้นปูนได้อย่างไร สรุปวิธีการตรวจสอบได้คือ หนึ่ง สอบถามผู้รู้ ครู ผู้ปกครอง พี่ประถม และนำมาเล่าให้เพื่อนฟัง
สอง ไปหาข้อมูลจากห้องสมุด ไปหาหนังสือเรื่องต้นมอส โดยให้พี่ประถมช่วยค้นหา แล้วมาอ่านเล่าให้ฟัง สาม หาดูข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต โดยให้พี่ประถมช่วยอ่านให้ฟัง สี่ ศึกษาจากสื่อของจริง โดยไปเก็บตัวอย่างต้นมอสแต่ละสถานที่รอบๆโรงเรียนมาศึกษา แล้วเล่าให้เพื่อนๆในห้องฟัง
ขั้นที่ สี่ สังเกตและบรรยาย จากการสอบถามผู้รู้ มอสเป็นพืชชั้นต่ำ ชอบขึ้นตามโขดหิน พื้นปูน พื้นกำแพง โคนต้นไม้ ที่มีน้ำชุ่มชื่น สามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดทั้งปี ยิ่งในช่วงฤดูฝนต้นมอสจะสวยงามและเขียวขจี หาคำตอบจากห้องสมุดและอินเทอร์เน็ต ต้นมอสจะพบในพื้นที่ชื้น และได้รับแสงน้อย โดยปกติจะพบในป่าริมน้ำแหล่งน้ำลำธาร และสามารถพบได้ตามอิฐหิน พื้นปูน พื้นกำแพง และถนนที่เปียกชื้น จากการศึกษาสื่อของจริง พื้นปูนที่มีต้นมอสอยู่ เป็นพื้นที่เปียกชื้น และบางที่ก็มีน้ำ ต้นมอสมีความชุ่มชื้นในตัวเอง ต้นมอสมีใบเล็กๆเขียวขจี ซ้อนๆกัน ชอบอยู่กันเป็นกลุ่ม บางต้นมีความยาวถึง ห้า เซนติเมตร มีรากฝอยเยอะมาก ขั้นที่ ห้า บันทึกข้อมูล นักเรียนแต่ละกลุ่มบันทึกข้อมูล โดยการวาดภาพ แล้วนำมาเล่าให้เพื่อนและครูฟัง
กลุ่มที่หนึ่ง ต้นมอสชอบฤดูฝน น้ำฝนทำให้พื้นปูนเปียก ต้นมอสเติบโตได้บนพื้นปูนที่มีความชุ่มชื้นและเปียก กลุ่มที่สอง วาดภาพต้นมอสอยู่บริเวณก๊อกน้ำ พื้นปูนบริเวณก๊อกน้ำจะมีความเปียกชื้น ทำให้ต้นมอสเติบโตได้บนพื้นปูนที่มีความชื้นและเปียก กลุ่มที่สาม วาดภาพต้นมอสอยู่บนโขดหินและพื้นปูนที่เปียกข้างๆแม่น้ำ ต้นมอสเติบโตได้บนพื้นปูนที่มีความชื้นและเปียก
กลุ่มที่สี่วาดภาพต้นมอส มีใบสีเขียวซ้อนๆกันเป็นชั้นๆ ใบของมันเปียกน้ำตลอดเวลา และมีรากฝอยมาก ต้นมอสสามารถเติบโตได้บนพื้นปูนที่มีความชื้นและเปียก ขั้นที่หก สรุปและอภิปรายผล จากที่เด็กๆไปสำรวจและหาคำตอบ ทำไมต้นมอสเติบโตได้บนพื้นปูน ได้คำตอบว่าต้นมอสเป็นพืชชอบความเย็น ความชื้น สามารถเติบโตได้ในพื้นที่ที่มีความชื้นและได้รับแสงน้อย เช่น อิฐ หิน พื้นปูน กำแพง และในถนนที่เปียกชื้น สามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดทั้งปี ยิ่งในช่วงฤดูฝน ต้นมอสจะสวยงามและเขียวขจี ปกคลุมทั่วพื้นปูนที่มีความชื้นและเปียก โครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย มอสพืชจิ๋วแต่แจ๋ว ทำให้เด็กๆรู้จักต้นมอส และสร้างประสบการณ์เดิมเพิ่มประสบการณ์ใหม่ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ โรงเรียนบ้านสบค่อมจังหวัดลำปาง ขอบคุณค่ะ